เด็กปัจจุบันเขาเรียกเป็น generation the แบก
อ่า
ถูกไหมฮะ ก็คือตัวเองก็ต้องทำงานต้องเลี้ยงตัวเองขณะเดียวกันก็ต้องแบกภาระที่บ้านเพราะเขาหวัง
ค่ะ
อืม
พึ่งเราอยู่อ่ะพอเราจะไปเลี้ยงดูเขาแน่นอนได้ชื่อว่าเป็นลูกกตัญญู
ใช่
อืม
แต่อีกมุมหนึ่งบางทีเราก็ไม่ไหว แล้วบางบ้านเนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะมีความเรียกร้องเยอะควรจะ balance ยังไงดี
อืม
จริงๆเฟิร์นต้องยอมรับว่าแต่ก่อนนะคะเฟิร์นก็ไม่ค่อย get เรื่องนี้อันนี้พูดตรงๆเพราะว่าเฟิร์นว่าขึ้นอยู่กับที่บ้านแต่ละบ้านนะ
อืม
อืม
คะแต่ว่าเฟิร์นมีโอกาสไปช่วยงานแบงก์ชาติที่ภาคอีสานภาคอีสานเนี่ยเป็นประเด็นที่มีเรื่องของหนี้กตัญญูเยอะมาก
อืม อ๋อ
อ๋อเขาเรียกหนี้กตัญญูเนาะ
อ๋อเรียกหนี้กตัญญู
เขาเรียกหนี้กตัญญูเลยคนที่แบงก์ชาติเล่าให้เฟิร์นฟังแบบนี้เลยคุณเฟิร์นรู้หรือเปล่าหนี้กตัญญูเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่
อืม
อืม
ที่อยู่อีสานเนี่ยนะคะหรือว่าจังหวัดอื่นเนี่ยเขาจะคาดหวังว่าเขาส่งลูกคนหนึ่งเรียนจบแล้วปริญญาตรีปุ๊บพอลูกเรียนจบและได้งานเงินเดือนเดือนแรกเขาจะหยุดทำงานทันทีอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นของ
อืม อ๋อ เหรอคะ
เหรอ
ผู้ปกครองบางพื้นที่แล้วก็เป็นจำนวนมากสิ่งที่เกิดขึ้นก็เขาก็จะบอกว่าอ่ะงั้นเธอต้องให้พ่อแม่เดือนละกี่บาท
ค่ะ อ๋
อืม
ขอจากลูกเลยนะซึ่งเขาไม่รู้ว่าทราบหรือเปล่าไม่รู้ว่าคุยกันแค่ไหนว่าแล้วลูกๆของเขาหาเงินได้เท่าไหร่กันถูกไหมสมมติหาเงินได้แค่โอ้โหกรุงเทพอะเด็กจบใหม่บางทีอาจจะได้แค่ไม่ถึง
อ ค่ะ ค่ะ อืม
สองหมื่น บาทด้วยซ้ำนะ
ใช
อืมอ่า
คะแต่
่
อ่า
แม่บอกว่าต้องเอามาให้เดือนละหมื่นหนึ่ง
ๆ อา
แค่นี้คือครึ่งหนึ่งของชีวิตแหละ
โอ้โฮ
ลูกก็ต้องดูแลเพราะไม่งั้นจะเกิดคำว่าอกตัญญูขึ้น
อ่าอ่า
อกตัญญูใช่
ทีนี้ดูแลเองไม่ไหวเพราะว่า หนึ่งหมื่น บาทอยู่ในกรุงเทพไม่ได้เขาก็เลย
อืม
อืม
ต้องไปก่อหนี้ แล้วบางทีการก่อหนี้ก็เพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่ได้ใช่ไหมคะแต่ที
อ๋อ
อืม
นี้มันไม่ได้มีกำลังเพียงพอที่จะใช้หนี้เพราะว่ารายได้เขาแค่นั้น
ใช
อ่าฮะ
ทำงานเสริมก็แล้วหรือว่าพยายามที่จะทำตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อหารายได้ให้มากขึ้นก็แล้วแต่ท้ายที่สุดอะค่ะ
่ๆค่ะ อืม
ที่บ้านก็มีการร้องขอเพิ่มขึ้นเมื่อเห็นลูกมีเงินเพิ่มขึ้น
อืม
อืม
ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นวงจรที่เกิดขึ้นถามเฟิร์นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่
อืม อา ค่ะ
เราจะทำอย่างไรถ้าเราเป็น
อืม
อืมจะ
เด็กคน
อืม
แก้ไข
นั้น
อืม
ยังไง
เออ
อืม
ใช่
เฟิร์นคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องคุยกันด้วยความเข้าใจ
ใช่ใช่
ต้องคุยกันจริงๆ
อืมค่ะ
อืม
คือเฟิร์นเข้าใจลูกนะแล้วก็เข้าใจพ่อแม่ด้วยว่ามีความคาดหวังและลูกก็อยากเป็นลูกที่ดีเฟิร์นเองก็เป็นลูกที่แบบส่งเงินให้ที่บ้านตลอดตั้งแต่เงินเดือนเดือนแรกนั่นแหละ
อืม อืมค่ะ
แต่
ไม่รู้
เรา
น่ารัก
ที่ดี
ส่งเท่าที่เราไหวไงเราไม่ได้แบบส่งเพราะว่าเราแบบต้องเกินกำลังเราไง
มาก ค่ะ
อ่า
อ
ใช่ไหมคะ
อ่า
าค่ะ
คือเฟิร์นจะบอกเลยว่าเฟิร์นหาเงินได้เท่านี้งั้นเฟิร์นให้
อา
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
อืม
ที่บ้าน
ค่ะ
และถ้าเฟิร์นเงินเดือนเพิ่มขึ้นเฟิร์นก็ให้สิบเปอร์เซ็นต์
อาจจะให้เพิ่ม
เหมือนเดิมแต่ตัวเลข
ใช
อืม
มันจะเพิ่มเอ่งทีนี้มันก็เลย
อืม
อืม
กลายเป็น loop ของการเป็นเป็นพฤติกรรมของเราอะว่าเราให้ได้สิบเปอร์เซ็นต์
อา
เพื่อดูแลที่บ้านแต่ถ้าไม่ไหวเราก็จะต้องบอก
ค่ะ ใช
ทีนี้เฟิร์นคิดว่าสิ่งสำคัญคือต้องคุยกันด้วยความเข้าใจว่าเรามีรายได้เท่าไหร่แล้วก็
่ อืม
อืม
เขียนมาเลยว่าค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอยู่ค่าโทรศัพท์
อืมให้ละเอียด
ค่ะ
total เดือนหนึ่ง สองหมื่น เราอาจจะต้องจ่ายทั้งหมดนี้แหละ หมื่นห้าพัน
อา
อืม
หนูขอส่วนหนึ่งไว้แบบ
ค่ะ
entertain ตัวเองได้ไหม
เอ
<chuckles>
พันสองพันดูคอนเสิร์ตบ้าง
อ ชีวิตจะเครียดไป
กินของอร่อยนิดหนึ่ง <laughs> ค่ะ
อะไรบ้างเออใช่หรือไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ให้พ่อให้แม่ได้ประมาณสัก สองสามพันต่อเดือนได้หรือเปล่าเฟิร์นคิดว่า
อ่า
อืม
ถ้าแบบเนี้ยถ้าคุยกันได้จะดีมากนะคะซึ่งเฟิร์นคิดว่า
อืม
อืม
จำเป็นต้องคุยถ้าคนเริ่มมีปัญหาแบบนั้นเพราะถ้าไม่
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ๆ
คุย ภาระทั้งหมดจะเป็นของเราถ้าตามหลักพุทธศาสนาพี่แอนเราก็ทราบกันดีว่า
<laughs>
กรรมใครกรรมเขานะ
ถ
ถูกไหมู
อา
ก
ถ้าพ่อแม่อยากใช้และมีกำลังพอที่จะทำงานได้เฟิร์นเชื่อว่าการเปิดร้านขายของต่อการทำงานต่อ
จริง อืมอาจจะเบา
ใช่ น่าจะพอทำให้หนึ่งเราก็ไม่เบื่อด้วย
ๆค่ะ ใช
แล้วก็ได้ฝึกสมองด้วยแล้วก็ที่
่
อืม
สำคัญก็คือลูกก็ไม่ลำบากเกินไปและถ้าเขาตั้งฐานได้ดี
อืม
อืมอืมอืม
แน่นพอแข็งแรงพอพอเขาโตขึ้นอ่ะเขาจะกลับมาดูแลเราได้ดีกว่าวันที่เราต้องการร้องขอจากเขาเสียอีก